สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับพี่ทำเพื่อสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ไอเทมระดับตำนานนะครับผม ตำนานได้กลับหวนคืนมาแล้วนะครับผมกับปืนระดับเทพนะครับผมนี่เลยปืนอะไรเอ่ยบางคนรู้หรือยังนี่เลย ของ skin ระดับตำนาน AK มังกรฟ้านะครับผมและวันนี้นะครับพี่บอกเทคนิคเลยสำหรับคนที่อยากได้ฟรีๆนะครับผมนี่เลยดูเพชรนะครับเป็นกล่องๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ฟรีๆนะครับเอาไปสุ่มนะครับผม ตั้งใจดูจนจบคลิปเลยนะครับผมและอย่าลืมแชร์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับ AK มังกรฟ้ามันได้กลับมาแล้วอยู่ประมาณ15วันนะครับผม15วันยังไงก็ทันแน่นอนนะสำหรับสายฟรีนะครับผมAK ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะครับผมยิงทีนึงใน damage standard เลยนะ40นะครับผมอัดตัวใน40เลยนะคิดดูยิงไม่กี่นัดหมดแม็กนี่ damage เป็นพันนะครับเกือบ 2,000 เลยนะครับผมซึ่ง skill ของมัน skill ของมันก็โหดด้วย ability ของมันก็คือยิงถล่ม ice wall นะครับผมแล้วก็ถ้าอัญเชิญปืนคือปืนนี้เป็นปืนอัพเวลและ ตัวแรกๆเลยนะครับผมที่ตึงมากเลยนะครับผมดูตูมดูดิ อัญเชิญปืนนะครับผมก็มีอย่างนี้เลยมังกรออกมานะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้ฟรีนะครับผมถ้าเกิดโชคร้ายจริงๆก็เหมาตู้เนี่ยถ้าเหมาตู้เลยนะครับผมหมดนี่ก็จะประมาณ 1,500 เพชรนะครับผม500กว่าเพชรนั่นแหละ ก็เดี๋ยวพี่สุ่มโง่ๆไปทีนึงนะพี่มีแล้วนะครับผมต้องขอโทษด้วยพี่จะไม่สุ่มนะครับผมจะสุ่มทำไมให้มันเปลืองใช่ไหมที่เหลือมันคือของปัญญาอ่อนเห็นไหม แต่บอกเลยเจ้าหน้าที่ฮอปกับAK หน้าเก็บมันของระดับสีแดงนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมา ตั้งใจดูนะครับสำหรับคนที่อยากได้ฟรีๆนะครับผมตั้งใจฟังนะ ทำได้ทุกคนนะทำได้ทุก ID นะครับผมดูนะทำตามอยากได้เพชรฟรีๆนะครับผมและ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับสำหรับคนที่ top up ก็จะได้หินอัพปืนอัพไปเลยนะครับผมอัพไปประมาณถึงเวล2เวล3นั่นแหละโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆไปเติมนะครับผมแล้วไปสุ่ม AK มังกรนะครับ 1,500 เพชรนะครับตั้งใจดูนะครับผมโอเค นี่เลยนะครับพี่ต้องขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผมซึ่งมันสามารถได้จริงๆได้เพชรจริงๆนะครับผมนี่เลยเล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ปักไว้ให้เลยนะพิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้ที่คนที่เข้ามาพี่แจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ข้างล่างนะครับผมมันคือ Happy Dummy นะครับเป็นแอปถูกกฎหมายนะไม่ใช่แอปการพนันอะไรก็มาเล่นสนุกๆนะครับ อย่างแรกนะน้องๆดูที่ coin นะครับนี่คือ coin รูปดาวครับตัวนี้สามารถแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับผม เงินในเกมก็สามารถขายได้นะครับผม และเราสามารถหา coin ได้จากไหนครับผมเราสามารถหา coin ได้จากเกมต่างๆในนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือมีหลากหลายให้เล่นนะครับหรือการเชิญเพื่อนอะไรเงี้ยก็สนุกสนานไปนะก็คือเราจะได้ coin และพิเศษสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ด้านล่างรับฟรีๆเลย 1,000 coin และคนที่ดูคลิปนี้นะพี่มีโค้ดมาแจกโดยให้ทุกคนกดไปที่เพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมกดไปที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมจำกัดนะครับผมแล้วก็กดไปที่รหัสของขวัญและใส่ตามที่พี่ใส่นะครับผมพี่แจกก่อนเลยนะครับใครที่กดลิงก์ด้านล่างและใส่โค้ดนี้นะมีจำนวนจำกัดนะครับรับไปเลย 1,500 coin นะครับผมอันนี้ก็คือโค้ด500 coin นะอย่าลืมใส่เข้าไปนะครับผมใส่กันเข้าไปเลยนะครับผมสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างก็สามารถใส่ได้เลยนะครับผม <coughs> ทีนี้เมื่อเรามี coin เยอะนะครับผมก็เล่นไปสำหรับคนที่กดลิงก์ด้านล่างจะมีกิจกรรมแบบแจก coin เยอะแยะมากมายนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็กดเข้าไปตรงสีส้มๆเนี่ยไปกดแลกนะครับผมดูตั้งใจดูนะครับผม สำหรับคนที่ไม่มี True Money ให้กดเติมเงินมือถือนะครับผมกดเข้าไปในช่องสีเหลืองอันบนนะครับผมถ้าเกิดของหมดเนี่ยก็คือเติมทุก 10 โมงนะครับผม <coughs> ก็ใส่เบอร์นะครับผมเบอร์ของเราเนี่ย เลือกระบบนะครับผมต่างๆเลยนะครับใช้บริการอะไรก็เลือกลงไปนะครับผมก็เติมเข้ามือถือแล้วก็เติมเกมหักเงินในซิมนะครับตัวอย่างที่2สำหรับคนที่มี coin เยอะก็กดเข้าไปที่สีม่วงนะครับผมตัวนี้จะเป็นการแลกบัตร True Money อย่างพี่มีเยอะก็แลกทางด้านของ1,000 TrueMoney นะครับกดปุ๊บ <coughs> แล้วก็รอตี 5นะครับผมตี 5ของวันถัดไปนะครับผม นี่ ปุ๊บกดปุ๊บแล้วกดไปที่สีม่วงนะครับแล้วกดตรงบันทึกล่างสุดนะมันจะเด้งขึ้นมาเป็นรูปบัตร True Money ที่เราแลกไว้นะครับผม อันบนสุดนะครับผมก็คือแลกได้เลยนะครับผมก็คือคัดลอก แล้วเราก็ไปเติมนะครับสำหรับคนที่เติมเข้า True Money Wallet เลยก็เติมได้เลยเสีย 25% เอาไปเติมเกมได้เลยนะครับผมแต่คนที่มี True Money Wallet สามารถนะครับผมเอาไปเติมในเว็บ Garena ได้เลยนะครับผมนี่750หาเงินแบบฟรีๆเติมเกมนะครับเว็บ Garena ก็เติม 1,000ก็ได้3,361 เพชรนะครับผมโอเคไหมต่อไปสำหรับคนที่จะเติมนี้ก็ให้มาหัก True Money นะครับ748ได้ 2,000 กว่าเพชรอ่ะ2,180 เพชรอ่ะหรือถ้าเกิดเติมในซิมนะครับผมก็คือเอา coin ไปแลกเติมเงินมือถือก็เติม700กว่านะครับผมหรือ100 200หรือ37 บาทก็ได้นี่เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับผมแจกแบบฟรีๆเลยพี่สอนแล้วนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะลิงก์อยู่ด้านล่างพี่ปักหมุดไว้ให้เลยนะครับผมเล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีคลิปอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมแฮปปี้ดัมมี่นะครับผมแจกฟรีจริงๆพี่เติมตลอดงั้นพี่จะมี AK มังกรหรอหรือจะมีทางด้านของ UMP บูย่าหรอหรือโอ้โหแบบคือนี่แหละครับมันช่วยเราได้ทุนไปเยอะเลยเห็นปะตึงๆแบบนี้เลยนะครับผมเห็นปะเนี่ยโอ้แล้วอัญเชิญปืนทีนึงแบบโอ้โหโคตรตึงโคตรเท่โคตรได้โคตรโดนนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่สำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างบอกเลยได้ฟรีๆจริงๆแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่เสียเพชรนะครับผมไม่ต้องง้อครับเราสามารถเติมได้เลยถ้ามีแอปแบบนี้เป็นตัวช่วยนะครับผมแจกบัตรทรูเติมเงินมือถือก็ฟรีหักเงินในซิม มายกตัวอย่างในกรณีหนึ่งนะครับผมสำหรับพี่เติมเข้า True Money Wallet นะครับผมซึ่งพี่มี True Money Wallet เติมไปสมมติเติม3เติมไป750ใช่ไหมก็สามารถชำระได้ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยสมมติคนที่เติมเงินมือถือเอา coin ไปแลกเติมเงินมือถือ ก็สามารถแลกรับตรงนี้ได้เลยแลกซื้อเนี่ยเห็นไหมสมมติเติมเข้าซิมไป100ใช่ไหมก็37 บาทได้แล้ว100เพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแอปนั้นดีจริงๆนะครับผม Happy Dummy นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมไม่ได้หลอกลวงเลยนะครับผม สำหรับคนที่กดลิงก์พี่นะครับผมกดเข้าไปเล่นประมาณ10ตานะครับผมก็จะได้เป็น 1,000 coin แล้วก็โค้ดที่พี่แจกให้ด้วยนะครับผมก็ได้ไปอีก500 coin รวมแล้ว 1,500 coin น้องก็ไปเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งมันก็จะได้อีก 5,000 กว่า coin โอ้โหเติมเกมได้แล้วนะครับผม ก็มานี้เลยก็นี่เลย ability ของมันนะครับผมทำลายถล่ม ice wall นะครับผมแล้วก็ห้ามเชิญปืนนะครับผมก็เป็นปืนที่แรงมากนะครับผม damage นัดเดียว 40 นะครับผมถ้าพูดถึงนี้ไปลองให้ดูเลยดีกว่านะครับผมถามพี่โมนะครับผมปืนนี้แรงจริงนะครับผมดูจากสตรีมเมอร์ที่เขาเล่นกันทุกคนนะครับผมก็ถือ AK มังกรเพราะว่ามันแรงแรงจริงอะไรจริงนะครับผม แรงและหนักแน่นนะครับผมโอเครอสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่ะฟังพี่นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับอย่าลืมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมกดปุ๊บกดวันนี้ใส่โค้ดที่พี่ใส่ด้วยก็โอ้โหได้ประมาณ 1,500 coin แล้วเล่นไปอีกก็โอ้โหเติมเกมแบบฟรีๆถ้าเราสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมพี่บอกเลยปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมมาดูกันครับ AK มังกรนะครับใส่จุกใส่กันถิบใส่ทุกอย่างเลย ดูนะครับยิงนัดแรกนะครับผมจะเข้าไหร่ต้ม40นะครับผมโคตรแรงนะครับผมเห็นปะ120โอ้โหดูดิ2นัดอะ3นัดอะ120แล้วนะครับผมโอเคแล้วเกิดกดหมด max เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ยิงหมด max เลยนะครับผม damage แบบสมมติแบบยิงถล่มไปเลยนะแล้วทำลาย wall แรงด้วยเข้าหัว1นัดด้วยเห็นปะ1,160นะครับ damage นะครับผมโอ้โหดูดิมายิงหัวนะครับผมยิงผิดยิงถูกก็โอ้โหขนาดยิงไม่เข้าด้วยนะแบบพลาดไปหลายดอกนะครับผมโอ้โหดูดิ damage ยิงหัวนะครับผมทั้งหมดเลยหวังผลก็คือ 5,880 นะครับโคตรแรงบอกเลยปืนนี้ดีจริงๆนะครับผมก็สำหรับพี่น้องที่ไม่มีนะครับผมบอกเลยนะพี่ก็มีสิ่งที่แนะนำก็คือแนะนำแล้วนะครับผมโคตรจะดีนะครับผมก็อย่าลืมไปนะครับผม อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผมไม่ได้โม้เลยคือก็พี่ก็ไม่รู้วิธีไหนที่จะทำให้ได้นะครับก็คือน้องก็ต้องทำเองนะพี่ก็เอาโค้ดมาให้แล้วนะครับผมแนะนำให้แล้วนะครับผมก็ขยันเล่นหน่อยนะครับขยันเชิญเพื่อนหน่อยก็จะได้ coin เยอะๆนะโอเคสำหรับคนที่สนใจนะลิงก์อยู่ด้านล่างพี่ปักหมุดไว้ให้เลยนะครับผมแล้วก็เล่นประมาณ10ตานะครับ เล่นไปนะครับผมเล่นช้าเล่นเร็วเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืม โค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผมใครที่อยากได้ AK มังกรฟ้านะครับผมตัวนี้เลยนะ Blue Frame นะครับผมก็อยู่15 วันยังไงก็ทันแน่นอนนะครับผมประมาณนี้เลยเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมต้องลิงก์ด้านล่างนะครับผม Happy Dummy เป็นแอปดีๆที่แจกบัตรทรูมาให้ทุกคนหรือจะเติมเงินเข้ามือถือก็ได้เป็นระบบ coin ที่เรารวบรวม coin นะแล้วก็เอามาเติมเกมจัด AK มังกรฟ้าตัวนี้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยอย่าลืมแชร์เพื่อนๆบอกต่อด้วยนะครับผม แต่สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้โค้ดมีจำนวนจำกัดนะอย่าลืมใส่กันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปขอให้ทุกคนได้ AK นะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ